อะไรคือหนมนะ เอ้า แย่แล้ว คุณริวไม่รู้จัก หนมไงคุณริวเอาหนมเปล่า อย่างนั้นแหละผมชอบเลย ชอบหนมนะ น้องน้องกลับมาก่อน ชอบหนมนะใช่ไหมน้องน้องอย่าเอาตูดไปแลกข้าวฟรีเลยน้อง ปล่อยให้ฟ็อกไซมันทำไปคนเดียว <laughs> ตาเลียวอยากรู้ไหมล่ะ ยากนะ บอกเลยว่าใครจ้องจะเล่นโรลิซามิเนี่ยต้องผ่านผมกับส้มไปก่อนนะ คือผมกับส้มนี่คือจองละขาคนละข้างอะผมกับไอ้ส้มนี่คือแบบว่าพร้อมอ่ะ พร้อมหิ้วอ่ะ ในขณะที่ฟ็อกไซกับพี่ก๊อฟรักเด็กอ่ะ โกกับไอ้ส้มมันรักคุณริวไปแล้วอ่ะแบบแล้วช่องแชทคุณริวก็จะบอกเอล เอลคุณริวหาย โดนพวกกูก่อนไง <laughs> โดนพวกกูก่อนเลย พวกกูคือหิ้วปีกเลย กูจะบอกครึ่งบนเลยปล่อยยิงฉุบเลย ปล่อยยิงฉุบเลย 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 ไม่ยอมแล้ว <laughs> มาแย่งครึ่งบนไม่ได้คุณริวบอกกูจะล็อกกับพวกมึงไหมเนี่ยไอ้เหี้ย คุณริวขาเปียก คืออะไร คือโดนแบบ เงี้ยเหรอแล้วมันก็เลยเปียกเลยเหรอ โอ้ เราก็แบบ เราก็มูมามเกิน ไอ้เหี้ย รอแล้วแกขาเปียกเลย โอ้มูมามเกินส้ม ลูดตั้งแต่น่องยันซอกนิ้ว โอ้โห ไปดูดเล็บแกด้วยเลยอะทั้งนั้นนะส้ม มูมามส้มไม่ได้ คนละข้าง เลี้ยวบอกเย็นไป ยังไม่เลิกกันอีก